สวัสดีครับ วันนี้มาพูดความรู้จากเควส เรื่องของ ศิลาสุริยันแอคแท็ก ซึ่ง น่าสนใจมากเลยนะครับ ผมก็ให้ดูใน Discovery การค้นพบของเรานะครับ แล้วก็มาที่ Architect มาที่ นี่ ศิลาสุริยันแอซเทคที่ผม ตั้งชื่อไปซึ่งเขาจะใช้คำว่า ก้อนหินพระอาทิตย์ ของชาวแอซเทคนะครับ ในเกมเขาบอกว่า เป็น วงกลมหินขนาดใหญ่ ซึ่ง มีบันทึกของชาวมายัน ในเรื่องของจักรวาลและเวลาแล้วครับ เทพเจ้าของพระอาทิตย์จะอยู่ตรงกลาง ของศิลาลายล้อมด้วยสี่เทพเจ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทำลาย เปลี่ยนผ่าน แล้วก็จะมี ยี่สิบ สัญลักษณ์ ลายล้อมอยู่ ซึ่งแสดงถึงปฏิทินของชาวแอซเทคนะครับ เรามาดูรูปใหญ่ครับ โอเค เอาว่าผมจะพูดถึง เนื้อหาของ ที่ผมไปดูในเว็บไซต์นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ก็คืออย่างแรก ข้อที่หนึ่ง เป็นความรู้พื้นฐานชาวแอซเทคคือใคร ชาวแอซเทคเป็นชนชาติที่ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่ใน เมโสอเมริกา อเมริกากลาง ปัจจุบันก็คือประเทศเม็กซิโกนะครับ ชาวแอซเทค ปกครองด้วยอาณาจักรเกือบ สามร้อย ปีตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย จนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สเปนก็ลุกรานและก็ อาณาจักรแอซเทคก็ สูญสลาย ถูกโค่นล้มลงนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวในเกมที่ คาชูป้ากับพี่ชายก็เหลือรอดอยู่นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ เรื่องของการนับถือเทพเจ้าของชาวแอซเทคเนี่ยก็ ชาวแอซเทคนับถือเทพเจ้าหลายองค์นะครับ เทพเจ้าสำคัญสำคัญก็มีเช่น เทพ ทาล็อกที่เป็นเทพของ ฟ้าฝน เทพโตนันติอุสเป็นเทพของดวงอาทิตย์นะครับ เทพ ควานซา ติกับเทพ เท็กซาทิโคปานะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่สาม เทพเจ้าที่เกมพูดถึงนะครับ ดูองค์แรกก่อนนะครับ เทพควานซาโคติ เทพคอนซาโคติซึ่งเป็นตัวแทนของ ศิลาสุริยันในเกมนะครับ ก็จะเป็น เทพ กลางวัน พระอาทิตย์กลางวันนะครับ ก็ ยังมีความหมายอื่นก็คือเป็นเทพแห่งชีวิต แสงสว่างปัญญา สายลม แล้วก็ยังเป็น เทพงูขนนกด้วยนะครับ ก็เขาเชื่อกันว่าเป็นเทพที่ปกครองดินแดนทางด้านตะวันออกครับ ก็ในเรื่องก็จะเป็นเทพองค์สำคัญเลยนะครับ ที่เป็นหินพระอาทิตย์เนี่ยครับ อีกองค์หนึ่งก็คือเทพ เท็กซ์คาจิโคปา เทพเท็กซ์คาจิโคปาเนี่ย เป็นตัวแทนของดาบสุริยันนะครับที่ตัวร้ายใช้ ก็ยังเชื่อว่าเป็นเทพแห่งพรหมลิขิตผู้มองไม่เห็นความมืด เจ้าแห่งรัตติกาลเป็นเทพเจ้า พระอาทิตย์กลางคืน ซึ่งในเรื่อง ทั้งสองมาปะทะกันก็ทำให้สูญสลายกันไปเลยนะครับ มาประเด็นต่อไปนะครับ ประเด็นที่สี่ อ่าประเด็นสำคัญเลยก็คือ หินสุริยันหรือศิลาสุริยันแอซเท็กเนี่ยครับ ซึ่งชาวแอซเท็กสร้างขึ้นมา แล้วหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นหินปฏิทิน สื่อถึงจักรวาล โลกทั้งห้าของชาวแอซเท็ก โดยเชื่อว่าปัจจุบัน เป็น พระอาทิตย์ จักรวาลที่ห้านะครับเป็นดวงที่ห้าเป็นขั้นสุดท้ายยุคสุดท้ายตามตำนาน จริงๆ ศิลาสุริยันเนี่ย ไม่ใช่เป็นปฏิทินที่ใช้งานได้จริงๆนะครับแต่ว่าเป็น ลักษณะเป็นจานที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงแล้วก็มีองค์ประกอบหลายอย่างซึ่ง ผมจะอธิบายเป็นตามลำดับนะครับ ด้านบนของ หินศิลาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของวันที่นะครับ บ่งบอกเป็นจุดเริ่มต้นของดวงอาทิตย์ในปัจจุบันอาจเป็นดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าตามตำนาน โดยศิลานี้แสดงวันจริงใน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เพื่อทำให้การปกครองของกษัตริย์หรือผู้ทรงอำนาจในสมัยนั้นถูกต้องตามธรรมเนียม และสร้าง ความผูกพันระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์ ซึ่งตรงกลางของ สัญลักษณ์ศิลาเนี่ยเป็นรูปของเทพเจ้าพระอาทิตย์ มีความดุร้ายนะครับแต่ก็ มีความเสียสละด้วยซึ่งนักโบราณคดีเขา ไป เจอตัวจริงนะครับเป็นก้อนหิน ขนาดไม่ได้เล็กเหมือนในเกมที่สามารถโยนได้นะครับเพราะว่า ศิลาก้อนนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แล้วน้ำหนักเป็นตันด้วย <laughs> คนธรรมดาก็ไม่สามารถยกได้แล้วก็เชื่อว่าที่ปากเขาจะมีการสังเวยด้วยเลือดนะครับตรงกลาง ส่วนสัญลักษณ์ลายล้อมอีก สี่อันนี้ก็จะเป็น พระอาทิตย์อีกสี่ดวงที่ดับศูนย์ไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นวัฏจักรขึ้นมา เป็นพระอาทิตย์ดวงสุดท้ายคือดวงที่ห้านี้ครับ ก็ ตัว ศิลาก้อนจริงเนี่ย ค้นพบที่ เมืองเม็กซิโกซิตี้นะครับของ ประเทศเม็กซิโกปัจจุบันก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์มนุษยวิทยาของเม็กซิโกนะครับ เดิมทีศิลานี้ก็ถูกทาด้วยสีธรรมชาติทำให้มีสีสัน สามารถดูได้นะครับ ในส่วนของอาวุธ อาวุธของชาวแอซเทค ที่ ผมไปดูมาเนี่ยไม่ค้นพบว่ามีการใช้เป็นโลหะเป็นดาบเลยนะครับแต่ว่าเขาจะใช้เป็นอาวุธที่เรียกว่า มาคา ฮุก มาคาฮุกนี่ก็จะเป็นดาบไม้ที่ฝังใบมีด ที่เป็นหินออกซิเดียมที่มีความแหลมคมนะครับ อย่างที่ พี่ชายของคาชูป้าใช้นะครับดูตามรูปได้นะครับ อาวุธของชาวแอซเท็กเนี่ยก็มักจะใช้ ทำร้ายศัตรู ข้าศึกให้บาดเจ็บนะครับไม่ได้มุ่งหมายจะ สังหารชีวิต ทำให้พิการเพื่อว่าอะไรเพราะว่าเขามีประเพณีที่จะจับเชลยศึกศัตรูมาบูชายันนะครับ ก็จะทำให้ ศัตรูยังไม่ตายแต่ว่าจับได้ง่าย แล้วก็เหล็กที่ใช้ในการทำเขายังไม่มีเทคโนโลยีขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นพวก หิน ออกซิเดียมที่เอามาทำเป็นของแหลมคม พวกหอกพวกธนูอย่างเงี้ยครับ โอเคครับก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ วันนี้อาจจะเยอะไปหน่อยแต่ก็ ทำให้เราได้รู้ว่า เกมก็อาจจะเหนือจริงไปหน่อยนึงแต่ก็ เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานนะครับ ส่วนความเป็นจริงก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับโอกาสหน้าถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ